ตามกฎหมายจริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของกระทรวงพลังงานเขามีหน้าที่ในการจัดหาแหล่งพลังงานเป็นอำนาจของเขาเลยนะในครม.เขาไม่ต้องขอผมด้วยเพราะเป็นอำนาจของกระทรวงพลังงานมีหน้าที่พันธกิจอย่างนั้น ในเมื่อเขาแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบที่ประชุมก็รับทราบ ผมก็เพียงแต่บอกว่าให้ไปหารือที่ว่าจะยังไงแล้วก็ไปชี้แจงทางเข้าใจมาคราวนี้ในเมื่อ สมมติสปช.เขาไม่เห็นด้วยไปดูที่ว่าคณะกรรมาธิการเขาเสนอมาว่าอย่างไงเขาเสนอวิธีที่3ใช่ไหมให้เลือกอะไรต่างก็ปรากฏว่าตอนหลังก็แก้กลับมาว่าไม่ทำก็ไปว่ากันมา
อาจจะมีบางกลุ่มออกมาเรียกร้อง
ออกมาไม่ได้อะไม่ออกไปชี้แจงโน่นไปหาเรื่องชี้แจงโน่นอย่าไปหาเรื่องอะไรมาออกมาเดินกันอีก
แต่สิ่งสำคัญก็คือบอกพวกเราสบายใจว่าในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเปิดสำรวจ 29 แปลงหรือเรื่อง ราคาน้ำมันหรือการปรับโครงสร้างผมได้สั่งการไปให้นำเข้าไปหารือในสภาปฏิรูปแล้วให้แล้วเสร็จภายใน2 เดือน เพราะว่าคุณรสนาอะไรเหล่านี้ก็อยู่ในสภาปฏิรูปอยู่แล้วนะมันจะได้ไปหาข้อสรุปกันมาสักทีว่าเอ้ยมันยังไงกันแน่นะรัฐบาลก็พร้อมที่ปฏิบัติตามมติต่างๆที่ออกมาจากสภาปฏิรูปด้วยนะครับ